ดูด่วนเหลือเชื่อแข้งไทยแบกญี่ปุ่น สุภโชคอย่างเดือดยิงโหดแต่ซัปโปโรอาการแย่แพ้คาบ้านต่อเจฟ 1-3 แพ้รวด 4 นัดติด รั้งบ๊วยปลดโค้ชเถอะไม่งั้นตกชั้นแน่เกิดอะไรขึ้นติดตามกันเลยครับคลิปนี้โอ้โหมากันด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมแต่ช่วงแรกเนี่ยแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทเนเคตกราโนล่าบาร์นะครับซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์ม ขอเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลเจลีกที่เพิ่งดูไปจบเพิ่งดูไปสดๆร้อนๆเนี่ยคุณผู้ชม เจลีก2เกมที่ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ เปิดซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของทีมเจฟ ซึ่ง ฟอร์มของซัปโปโรเนี่ยย่ำแย่อาการหนัก ไปเยือนมา3นัดติดเนี่ยแพ้รวดทั้ง3นัดเกมนี้เป็นเกมแรกที่กลับมาเล่นในบ้านในศึกฟุตบอลเจลีก2แต่สิ่งที่ผมทึ่งคือแฟนบอลซัปโปโรอ่ะถึงแม้ทีมจะฟอร์มแย่ทีมจะตกชั้นและตอนนี้ทีมจะลุ้นหนีตกชั้นในเจลีก2ด้วยเนี่ย คนเข้ามาดูกันเต็มสนามคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่าอยู่ในช่วงที่ทีมวิกฤตต้องการกำลังใจแฟนบอลซัปโปโรถึงจะด่ายังไงก็มาชมเกมนะครับไอเราก็นึกว่าโอ้โหแฟนบอลมากันขนาดนี้นักเตะต้องเร่งต้องวิ่ง อิวามาสะต้องโชว์กึ๋นหน่อยเกมนี้อิวามาสะก็มีการ ปรับเปลี่ยน สุภโชคกลับมาเป็นตัวจริงแล้วหลังจากสภาพร่างกาย 100% และช่วงที่ผ่านมาสภาพร่างกายไม่ 100% เลยไม่กล้าใช้ตัวจริง แต่เนี่ยลงตัวจริงแล้วพร้อมมากมีบาบะอามาดูบากาโยโกโทยะนากามูระ โทโมกิคอนโดนี่ประมาณนี้ทาคามิเนะซูเกโนะเรียวทาคาโอะ ก็จัดชุด เต็มเหมือนกันแต่ก็แปลกใจนะครับว่าบรรดาผู้เล่นที่เคยเล่นเจลีกเนี่ยสำรองแต่ผมรู้สึกว่าสถานการณ์ของอิวามาสะกับนักเตะซัปโปโรโดยเฉพาะนักเตะซีเนียร์ไม่ดีจริงๆซึ่งวันนี้ก็จัดมาแต่ซัปโปโรนะคุณผู้ชมเท่าที่ผมนั่งดูนะผม เสียใจแทนแฟนบอลซัปโปโรจริงๆอ่ะโอ้โหทีมมันไม่มีทรงว่ะคุณผู้ชมอิวามาสะนี่คือไม่รู้ซ้อมหรืออะไรอ่ะ คือเล่นไปเล่นมาคือซัปโปโรสำหรับผมเหมือนมันไม่ใช่ทีมเจลีกอ่ะ basic ทักษะพื้นฐานของนักเตะญี่ปุ่นของซัปโปโรแต่ละคนน่ะเข้าขั้นวิกฤตคุณผู้ชมไปดู นอกจาก basic จับบอลลั่น หวงบอลอีก เอะอะจะยิงอย่างเดียวไม่ให้บอลง่ายๆ กลายเป็นสุภโชคเนี่ยต้องยอมแล้วว่าเป็นคนที่แบกแนวรุกของซัปโปโรเลยนะในครึ่งแรกเนี่ยทำทุกอย่างและลงมาช่วยเกมรับขึ้นมาเล่นเกมรุก จ่ายบอลทำทางให้เพื่อนพยายามเล่นให้เป็นทีมเวิร์กเล่นให้ง่ายที่สุด แต่ซัปโปโรนี่คือแย่มากคุณผู้ชม เสีย2ประตูแบบ เฮ้ย นี่มันทีมเจลีกที่เพิ่งตกชั้นมาเจลีก2นะมันก็ยังพอมีโครงเดิมๆอยู่ทำไมมันย่ำแย่ขนาดนี้ลูกแรกอ่ะ กองหลังอ่ะคือโคตรแย่ ปล่อยให้นักเตะเจฟอ่ะแม่งวิ่งตัดหน้าไปเฉยแล้วยกมือล้ำหน้ามันอยู่ยังไงก็ไม่ล้ำ เรียบร้อย แล้วก็มาเสียซูเกโนะที่เจ็บอีกประตูอย่างโคจิโร่นากาโนะก็เฟ้อฟ้าอยู่แล้ว แล้วก็ลูก2ก็พลาดโดน transition ปาดกันมา ก็เป็น 2-0 เอาและ 2-0 เป็น 2-0 ด้วยรูปเกมที่ซัปโปโรคือได้แต่ถ่ายบอลไปมานะครับเช็คเนี่ยเดือดมากนะ เดือดมากคือเขาพยายามเล่นเพื่อทีมพยายามสร้างสรรค์เกมได้บอลเคลื่อนไปเอาจ่ายบอล แต่เพื่อนให้บอลยากแล้วก็คือผมแปลกใจซัปโปโรมันจะชอบวางข้ามแกนทำไมอ่ะ คือเมื่อก่อนมันทำได้ตอนยุคมิชาไอจังหวะเปลี่ยนแกนซ้ายขวาเพราะนักเตะซัปโปโรคุณภาพมันมีพี่เจชนาทิพย์มีโคจิมิโยชิมีเจโบทอย มีโคมาอิ คือตัวผู้เล่นคุณภาพมันดีเว้ยแต่ตอนนี้ซัปโปโรมันทำแบบเดิมไม่ได้แล้วเพราะบอลแรก basic พื้นฐานจับบอลมันยังห่างตัวกันเลยนักเตะญี่ปุ่น ผมว่ามันจะเปลี่ยนทำไมเยอะแยะแทนที่จะเล่นสั้นๆรู้ว่า basic ทักษะพื้นฐานไม่ดีก็เล่นสั้นๆเนี่ยเหมือนที่เช็คโชว์เห็นเนี่ย สั้นจับบอลจ่ายบอล ซึ่งสุดท้ายเช็คก็เป็นคนยิงประตูตีไข่แตกลูกนี้เปิดเข้ามาแล้วก็บอลมาถึงสุภโชคในกรอบเขตโทษยิงโคตรสวยยิงโคตรคมอ่ะยิงแบบขวดเต็มข้อจังหวะเดียวเห็นได้ว่าเช็คก็ปลดปล่อยเลยความรู้สึกเนี่ยโอ้โหยิงได้สุภโชคแฟนบอลเฮ และหลังจากนั้นเนี่ยเป็นคนเรียกโมเมนตัมให้ทีมกลับมาสุภโชคพยายามทำและพยายามเล่นร่วมหลังจากนั้นอ่ะในช่วงที่ได้ประตูตีไข่แตก 1-2 อ่ะผมว่าดีขึ้นแต่มันก็ดีแบบ ไม่สุดอ่ะ โอกาสเยอะมากนะครับโอกาสครึ่งแรกเนี่ยซัปโปโร10 ครั้งด้วยกันจ่ายบอลไป204ทีแล้วก็ที่สำคัญครองบอลไป 64% เนี่ย แต่จังหวะจบอ่ะไม่ได้เรื่อง คือนอกจากตัวญี่ปุ่นจะพึ่งพาไม่ได้แล้วไอ้ตัวที่มาจาก แบบ ยุโรปมาจากอเมริกาใต้หรือมาจากชาติอื่นๆอ่ะอามาดูบากาโยโก้เนี่ยก็ไม่ได้มงลูกที่เช็คปาดไปอ่ะมงจอยังมงโคตรเบา แต่ครึ่งแรกเนี่ยผมให้เช็คเป็น the แบกในแนวรุกนะเหลือเชื่อนะว่านักเตะไทยจะแบกนักเตะญี่ปุ่น เพราะถ้าซัปโปโรจะได้ลุ้นประตูอ่ะมันเกิดขึ้นจากสุภโชคทั้งนั้นเว้ย 3-4 ครั้งที่ลุ้นน่ะลูกเตะมุมเปิดเร็วทาคาโอะแม่งมงออก ลูกยิงเข้าไปสวยลูกเปิดเข้าไปอามาดูมงเบาสร้างสรรค์เกมจ่ายให้เพื่อน แต่เพื่อนไม่จ่ายให้กลับด้วยบางที ก็ไม่รู้ทำไมนะมีลูกหนึ่งเว้ยที่ลูกที่เซยะบาบะมันหลุดไปอ่ะแทนที่มันจะให้เช็คมุมเยอะกว่าปั่นเท้าถนัดได้เลย มันยิงแล้วมันยิงไม่ตรงกรอบคือยิงแบบเหินไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ดูแล้วหัวจะปวด นอกจากแท็กติกโค้ชไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผู้เล่นของซัปโปโรเนี่ย ผมบอกเลยว่ายิ่งเล่นยิ่งแย่ แล้วผมคิดว่าเล่นไล่โค้ชและทรงเนี่ย แปลกใจเหมือนกันนะ พวกอาราโนะ ฮิโรกิ มิยาซาวะ เลโอ โอซากิ อะไรพวกเนี้ยคือแบบ คือเห็นได้ชัดว่าเล่นแบบไม่เอา ผมว่าอิวมาสะไม่สามารถทำให้นักเตะซัปโปโรเชื่อมั่นได้ ครึ่งแรก 1-2 แต่เป็น 1-2 ที่อะรูปเกมของซัปโปโรยังคงโอเคนะ แต่ครึ่งหลังกลับมาหนักครับ ครึ่งหลังเนี่ยแทบจะไม่ได้มีโอกาสทำอะไร เจฟเลยพอเจฟเขาไปจับทางได้ปิดเช็ค แล้วก็เข้าบอลหนักใส่ ซึ่งเช็คก็โดนเข้าบอลหนักหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็ มีอาการตึงมั้งน่าจะโดนเจาะยางไปอ่ะก็เลยขอเปลี่ยนตัวออก ยิ่งเปลี่ยนตัวยิ่งแย่ครับ คนที่ลงมาก็แย่ ด้วยการที่ทีมมันไม่มีทีมเวิร์กแล้วก็นักเตะเล่นแบบพูดตามตรงเล่นเหมือนไล่โค้ชอะเล่นแบบไม่มีใจ โดยเฉพาะประตูที่ 3 ที่เสียนี่คือเป็นประตูที่ต้องยอมรับว่า เฮ้ยไม่มึงทีมเจลีกจริงป่าวะ คือ โคจิโร่นากาโนะมันออกมาหม่งบอลไปติดกองหน้าของเจฟ หลุดไปยิงดื้อๆแล้วก็มาถามกับบรรดาแนวรับ มันแย่มากเลยซัปโปโรอ่ะ โหดูแล้วอาการหนัก ถ้าถามใครดีสุดสุภโชคครับพูดตามตรงเปลี่ยนสุภโชคออกเกมซัปโปโรจบ นี่คือคนที่แบกแนวรุกจริง ๆ จังๆ บอลจะได้ลุ้นคือต้องมาจากเช็ค แต่คนเดียวก็แบกไม่ไหวหรอกครับคุณผู้ชม ยิ่งบอลญี่ปุ่นด้วยแม่งวิ่งขนาดนั้น พยายามทำแล้วทำอีกสงสารเหมือนกันนะ ไปเปิดเตะมุมซ้ายขวา เปิดแล้วมงกันแต่ลูกมงเบาบางคนไม่ขึ้นด้วย ผมว่ามีปัญหาภายในว่ะทีมซัปโปโรตอนนี้ แย่มากนะครับ จบเกมซัปโปโรแพ้ 1-3 ทำให้ตอนนี้ซัปโปโรเนี่ย โอกาสตกชั้นมีแล้วนะคุณผู้ชม มันเป็นทีมเดียวในเจลีก 2 ที่มันไม่ชนะใครเลย แถมแพ้รวด 4 นัด มีอยู่0คะแนนอ่ะ ยิงได้แค่ลูกเดียวได้จากเช็คสุภโชค ส่วนคนอื่นพึ่งพาไม่ได้ครับ คุณผู้ชมครับ เป็นทีมเดียวนะที่ยังยิงได้แค่ลูกเดียวที่สำคัญคือ แพ้รวด 4 นัด เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลผมเนี่ยเสียใจแทนแฟนบอลซัปโปโรเลย มากันเกือบเต็มความจุ มากันมากกว่าตอนเล่นเจลีก 1 อีก เขาก็อยากเห็นนักเตะวิ่ง สู้โค้ชมันต้องมีอะไรกว่านี้ แต่เล่นกันเฉยเล่นไล่โค้ชอะดูแล้ว ใช่เลย โอ้โห เละเทะครับคุณผู้ชม จบเกม 1-3 ผมว่าตอนนี้ซัปโปโรปัญหาสำคัญนะ คือแม่งไม่มีทีมเวิร์กต่างคนต่างเล่น จริงๆอ่ะตัวผู้เล่นที่มีไม่ได้แย่ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกได้อย่างหนึ่งนะ นักเตะไม่เชื่อมั่นโค้ชอิวามาสะเป็นโค้ชที่ไม่ประสบความสำเร็จกับอะไรเลยนะเว้ยคุณผู้ชม ไม่น่าเอามาทำงาน ไปหาโค้ชต่างชาติหรือโค้ชญี่ปุ่นที่ดีกว่านี้ครับ มันต้องปลดอ่ะมันไม่ปลดไม่ได้ ยังไงต้องปลดผมว่าแฟนบอลญี่ปุ่นอดทนแค่ไหนแต่ถ้าซัปโปโรมันไม่ปลดคือเละแน่4นัดคุณผู้ชม4นัดนะเว้ยนี่คือทีมที่เพิ่งกลับมาจากเจลีก1โครงจากเจลีก1ยังมีแต่ละตำแหน่ง แต่เล่นไปเล่นมาแม่งแพ้รวดทั้ง4นัดไม่มีคะแนนเนี่ย ต้องปลดอย่างเดียวเพราะเห็นแล้วโมเมนตัมอะ อาราโนะฮิโรกิมิยาซาวะฮาเซกาวะหรือใครก็ตาม คิมกุนฮีหรือใครเนี่ยไม่เอาโค้ชละดูปฏิกิริยาก็รู้ต้องปลดครับ ก็มีคนเดียวที่ตอนนี้เล่นเพื่อทีมสุภโชคสารชาติ สปิริตสุดยอดเช็คก็หวังว่าจะเจ็บไม่มากนะนี่คือคนที่ซัปโปโรรักที่สุดแล้ว เล่นเพื่อทีมวิ่งสู้ยิงประตูได้คุณภาพดี เนี่ย ซัปโปโรอ่ะดูสุภโชคเล่นแบบนี้ 1-2 จ่ายไม่ใช่เอะอะจะเลี้ยง แม่งจะเลี้ยงกันไปไหนแล้วแม่งจะเปลี่ยนแกนวางบอลยาวไปไหนทั้งที่ทักษะ basic ไม่ดีมากเลยแต่ละคน ดูแล้วก็ปวดหัวแทนสุภโชคนะครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะชนะเมื่อไหร่ที่ยังเป็นอิวามาสะนะ และถ้าเป็นอิวามาสะผมว่าตกชั้นไม่รอดหรอกจริงๆบอล4นัดแพ้รวด4นัดเนี่ยมันย่ำแย่นะเว้ย คือฟุตบอลเจลีกเนี่ยมันสู้กันได้แต่แสดงว่าซัปโปโรตอนนี้มาตรฐานมันคือตกมากอ่ะ คือหลายคน หลายทีมเจอซัปโปโรเนี่ยไม่ง่ายเลยรับลอโต้เดี๋ยวซัปโปโรแม่งก็จ่ายบอลเสีย และซัปโปโรแม่งเป็นทีมที่เล่นบอลช้าดูซัปโปโรเหมือนดูไทยลีกเล่น ไม่แปลกใจที่มันจะแพ้รวด4นัดนะคุณผู้ชม หนักครับตอนนี้ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรถ้าเกิดยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงบอกเลยว่า ผมไม่รอดโอกาสเลื่อนชั้นไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ หา3คะแนนแรกก่อนนะครับ ไม่นั้นเนี่ยศรัทธาแฟนบอลจะหายไปส่วนสุภโชคผมก็ได้แต่ให้กำลังใจว่าสู้ๆน้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เห็นได้ใช้คุณภาพเขาเหมาะกับการเป็นตัวจริงแต่ผมก็พูดไปแล้วว่าจริงๆเช็คเป็นตัวจริงแหละแต่เขาเจ็บ โค้ชก็เลยไม่กล้าใช้เนี่ยแต่พอหายกลับมาสมบูรณ์ก็ลงมาก็ยังคุณภาพดีเหมือนเดิมคุณผู้ชมดูเกมนี้คิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันแต่ผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ดูไปแล้วหงุดหงิดไป จริงๆนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแนะนำนี้เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ